เวียนประทักษิณสามรอบ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของพิธีบวงสรวงองค์ปราสาททอง
นะครับจากนั้นก็พ่อพราหมณ์ ก็จะได้
ณวัดปราสาททองตำบลปราสาททองอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยมีขบวน แห่วัฒนธรรมโดยเรียสวัสดเนียงบัวตูม
เข้าสู่รอบ
และหลังจากนั้นก็จะมีพิธีพราหมณ์ เป็นการบวงสรวงพิธีกรรมทางศาสนาพร้อมกับมีการรำบวงสรวงซึ่งสามารถติดตามชมงานแสงสีเสียงในค่ำคืนนี้นะครับตำนานเนียงบัวตูมสไตรออ ที่วัดปราสาททองตำบลปราสาททองอำเภอขวาวสินนรินทร์จังหวัดสุรินทร์ของเราครับ
យ៉ាពោលឿនអែជើងពោលឿនណអែជើងល្អបងពោលឿនអែជើងពោលឿនអែជើងពោលឿនវអែជើងល្អបងពោលឿន។